สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม อยู่ด้วยกันกับช่องเซิงอีสานดัมซิ่งครับผม บรรยายโดยดีเจชานนท์นะครับผม วันนี้ก็พามาชม รถเกี่ยวนะครับปานเจริญนะฮะ คันนี้มา4 ปีครับผมปีนี้เขาปีที่5นะฮะกับอู่ชัยยานะครับหรือว่าเสี่ยยานะฮะมีทั้ง รถดำนะครับรถขนดินรถแมคโครนะแมคโครอยู่ฝั่งนู้นนะครับรถไถมี ครบทุกรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็พามาชมปานเจริญนะครับ อันนี้ก็เตรียมความพร้อมนะฮะในช่วงของการ เตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงเกี่ยวนะฮะ เดือนนี้เดือนตุลานะครับวันนี้วันที่9นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด วันที่9ตุลาคมนะครับ นี่เข้าสู่การปรับปรุงนะฮะ นี่ครับเสี่ยยากำลังเข้าเมืองครับพี่น้อง ไปซื้ออะไรนะฮะเตรียมความพร้อมผมเดือนนี้ต้องจบนะครับเพราะว่าปลายเดือนนี้นะฮะ ก็ต้องเกี่ยวแล้วนะครับ คันนี้ออกมามือหนึ่งนะฮะ อยู่ที่2 ล้านกว่านะครับ อันนี้เสี่ยยาบอกว่า ผ่อนหมดแล้วครับผมโอ้โห แม่4 ปีนี้ผ่อนหมดแล้วถือว่าเก่งนะสุดยอดเลยฮะ พาชมรอบๆครับผมปานเจริญฮะ ออกมามือหนึ่งก็สบายนะครับสบายยังไงเนี่ยฮะ ก็คือว่าไม่ต้อง ซ่อมบำรุงอะไรมากมายนะฮะ มือหนึ่งก็จะมีแต่ของใหม่นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะใช้ได้ สบายคล่องแคล่วว่องไว โอ้เครื่อง ฮีโน่แน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อน จะเป็นฮีโน่นะครับ อันนี้ด้านหลังเนี่ย ปานเจริญการช่างครับผม บรรจุได้ กี่อุ้มแล้วนี่เนาะ ไม่ใช่กี่อุ้มสิอุ้มหนึ่งนี่มีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมดูเครื่องก่อนว่า ฮีโน่เท่าไหร่ อะไรเนี่ย JT อะไรเนาะ JO8C นะครับโอ้โห JO8 8C นะครับ อันนี้เทอร์โบน่าจะทำเองหรือเปล่า คือถ้าเป็นในส่วนของรถเกี่ยวนะฮะถ้าเราใช้เครื่องที่ ใหญ่แล้วก็แรงนะครับเราก็จะสามารถทำงานได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับ เกี่ยวธรรมดาไม่เท่าไหร่นะเราต้องขนข้าวอีกประมาณ20กว่ากระสอบนะครับ เนี่ยครับ1อุ้มนะประมาณ20กว่ากระสอบนะบางคันก็จะเป็นอุ้มใหญ่ก็อาจจะประมาณ30กระสอบ คันนี้สบายๆนะครับก็ซื้อมามือหนึ่งเนี่ยอาจจะมีซ่อมบำรุงกันเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ถือว่า เสียเวลานะครับ <coughs> พักขึ้นมาหน่อย อันนี้น้ำมันอะไรปะเนี่ย นี่ครับ น้ำมันอะไรมาอยู่ตรงนี้ นี่ครับที่นั่งคนขับนะครับเบาะขาดนะฮะ <laughs> กระจกไม่มีนะครับ เสี่ยยาบอกว่าจะใส่กระจกไหมใส่แล้วแบบ บางทีก็ ฝุ่นนะครับฝุ่นเยอะใช่อยู่ฮะ ว่าเราบังฝุ่นแต่บางทีฝุ่นก็มาบังวิสัยทัศน์การมองเห็นของเราเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเอาแบบธรรมชาติดีกว่านะยังไม่มีทุนนะครับแค่นี้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ ราคา2 ล้านนี่ไม่ธรรมดาฮะ อันนี้ครับภายในอุ้มฮะ อันนี้ก็จะพับลงสามารถพับเก็บได้ครับ เวลาบรรทุกเวลาขนเนี่ยฮะถ้าขนไปสูงๆเนี่ยอันตราย เกี่ยวสายไฟมั่งอะไรมั่งนะฮะ ก็อุ้มสามารถพับเก็บได้นะฮะเป็นมิเนียมครับ มิเนียมก็ข้อดีก็คือสนิมไม่ขึ้นนะอาจจะมีบ้างเล็กน้อย อันนี้ฮะ หม้อน้ำนะครับ2หม้อฮะ สบายๆนะครับการทำงานของ ปานเจริญ บอกอันดับต้นๆเลยนะ เสี่ยยาบอก ออกคันนี้ไม่ผิดหวังเลยว่างั้น สามารถทำเงินให้ได้ต่อปีเนี่ยหลายแสนกันเลยทีเดียว นะ4 ปีนี้หมดงวดแล้วก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ก็กำลังไปซื้ออะไรนะครับอะไรในส่วนของตะขอเกี่ยวฮะท่านด้านหน้าเนี่ยไอตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยว น่าจะลูกปืนแตกหรืออะไร นะอาจจะ เรียนกันยกชุดไปบ้าง4 ปีแล้วนะก็มีซ่อมบำรุงกันบ้างนะครับ เจ้าตัวไม่อยู่ครับผมเจ้าตัวไปเมืองนะฮะวันนี้ อ่ะ ก็ เนี่ยครับรีวิวกับ อูเสี่ยยาครับผม ก็มีทั้งแมคโครนะครับ แล้วก็ รถดำรถขนดินโอ้โหแม่เทรลเลอร์นะเทรลเลอร์ยาขึ้นแล้วก็บนเทรลเลอร์นะ <laughs> มีงานติดต่อได้ครับผมฤดูกาลนี้นะครับในส่วนของ รถเกี่ยวครับผมปานเจริญนะฮะพิกัดแถวๆบ้านใหม่สามแวง อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับก็สามารถที่จะจองคิวได้กับเสี่ยยานะฮะ หรือว่า มาติดต่อได้ที่บ้านผู้ใหญ่เมืองนะครับหมู่ที่5นะฮะตำบลสามแวงอำเภอห้วยราชเนี่ยฮะเป็นคุณพ่อของเสี่ยยานี่เองนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะช่อง YouTube เซิร์งอีสานดับซิ่งนะครับ ผมจะทยอย นำคลิป แปลกๆใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ